ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้นะครับวันนี้พบกับผม ยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> มาก็วันนี้เราก็อยู่กับเกมทุ่งหญ้าสวนนาเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ ทุ่งหญ้าสันทุ่งดอกไม้ มาก็ว่าระยะห่างหลายเดือนแล้วพี่น้องนะไปกันเลยครับเหมือนเดิมอะ มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นจังไดนะพี่น้องนะจะ พังหรือจะพังหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่มองก็เรื่องได้ครับโยโยโย หลังเลิกงานของเราเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะมาพักผ่อนคอนหย่อนคลายกับยาจกของเราได้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ มันเจ็บปากนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ พอดีเป็นหอนในก็สิพอบอกท้องไปไหน พอดูก็ไม่ได้นะมันนี่ <laughs> โป้งเข้าไปสวย นี่แหละครับงามๆฮะดอกนี้ โป้งเข้าไป คูซิวก็ไม่ได้ใส่อีกแล้ว คนเลือดจะเสือแล้วท่านผู้ชม ที่ไปใส่ดอกนี้วายมาแบบนี้โป้งเข้าไป เอ้ยไม่ได้มานานฮะตอนรับแบบอบอุ่นฮะดอกนี้โป้งเข้าไป สวยฮะโอ้ยดอกนี้ มาแบบงามๆฮะ ก็ไม่ได้มานานแล้วกับเกมนี้ผมก็ จริงจริงแหละไม่ได้มานานละ นี่กูเพิ่งมาว่ะเอาเดี๋ยวสมองเริ่มไม่ดีแล้ว <laughs> ไม่มานานนั่นแหละ แต่สิเบอร์นิดนึงนะท่านผู้ชมนะ นอนน้อยไปหน่อย นอนน้อยแต่นอนนะ ฮะ เล่นเอง ลงเองพี่น้องโอ้ย อะไรเงี้ย <laughs> ที่ผู้เดียวเนาะเล่นมุกเองก็ต้องลงเอง ปั๊บเข้าไป เกมนี้ผู้ใด ที่ติดตามผมก็จะรู้นะว่ามัน จ่ายยังไง แต่ยังไง scatter เป็นแบบไหน อะไรยังไงนะท่านผู้ชมนะก็ไม่ขออธิบายมากมายก็แล้วกัน เจ็บปากพี่น้อง <laughs> สวยๆเอ้ย สวยๆฮะ คูณ10จะได้ไซส์หรือเปล่าโอ้ยบ่ได้ไซส์อีกแล้ว <laughs> โอ้ตาย คูณ10นี่ไม่ค่อยได้ใส่นะพี่น้อง scatter ก็จะเข้ายากนิดนึงนะสำหรับเกมนี้ แต่ได้เข้าแล้วก็รัวๆเลยฮะ บางทีกะจะไม่เข้าก็บ่เข้าเลยเด้ <laughs> ก็บ่เข้าเลยเด้พี่น้องมันบ่เข้าไหม แต่ มันดีตรงที่ว่า วายมันมี3ระดับ เชื่อไปจะแด่ละ มันก็เหมือนหนอนนะท่านผู้ชมวายมันเป็นหนอนอ่ะจากตัวหนอนก็กลายเป็นดักแด้จากดักแด้ก็กลายเป็นผีเสื้อ จากผีเสื้อก็ จับตัวคูณเป็นคูณ10นะท่านผู้ชมแล้ววายก็จะหายไปนะโอ้ย อย่างแจ๋วอะนะ แบบว่าถ้ามาสัก 2-3 ตัวนี่คือแบบปังเวอร์ท่านผู้ชม ก็ขึ้นมาแค่2แถวเนี่ย แถว2และแถว3เนี่ยคือแบบ ปังสุดๆละ นี่ฮะ คูณ10ไม่ได้ใช้อีกแล้วโอ้ย เปิบ ดอกไม้มา วายมารอแล้ว นี่ฮะ มายังไปได้อีกยังไปได้อีก ยังไปได้อีก เปิบก็ไปคูณ10ได้ใช้ฮะคราวนี้ ยังเอา นี่ เดี๋ยวนี้ขอแค่ ตรงรายจ่ายนะผู้ชมนะมันก็จ่ายเลย ถ้าไม่ตรงก็ไม่จ่ายดิ พูดอะไรเนี่ย ลุ้นจนง่วงนอน เริ่มไหลแล้วโอ้ย นั่นแหละ ไม่ค่อยไหลว่ะ ถ้ามีวายถึงจะไหลนะท่านผู้ชม ถึงจะไหลยาวๆอันนี้มันถ้าไม่ค่อยมีวายก็ไม่ค่อยไหลเลยเท่าไหร่เลยเนี่ย นี่ถ้ามาแบบนี้ท่านผู้ชม นี่เงี้ยถ้าวายมาแบบนี้ก็สวยๆเข้าไป ถ้ามาอย่างนี้ก็สวยเลยไง นี่ฮะคูณ15ได้ใช้ นี่ฮะโอ้ยใช้รัวๆเป็นไงล่ะดอกเนี่ยพี่น้องเป็นจังได บิ๊กวินมาเลยฮะโอ้ โหที่249นะผู้ชม ยังไม่ตายอะ <laughs> ก็กลับไปมีกำไร จะน้อยจะมากก็คือกำไรของเรานะผู้ชม วันนี้ไม่ขออะไรมากขอแค่มีกำไรติดมือเหมือนทุกๆครั้งนะผู้ชมนะ ติดกำไรติดมือ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำให้เล่นนะท่านผู้ชมนะ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับผมนะมือว่างๆตีมากช่วยกระแทกมันเข้าไป <laughs> อย่าปล่อยให้ตัวเอง อยู่เฉยๆอ่ะท่านได้รุ่นเลยพี่น้องได้รุ่นแล้วรุ่นแรกฮะรุ่นแรกฮะว่ายังไงครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับว้าฮ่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 า <laughs> เนี่ยพวกเราเป็นภาษาอังกฤษได้ปะ <laughs> เงือใจเด้ บอกแล้วครับ scatter นานๆมาทีฮะนะจริงๆมันไม่เข้าเลย เกมนี้ค่อนข้างที่จะลุ้น scatter ยากไปหน่อยนิดนึงนะ เพราะมันอาจจะปรับมาใช้กับ ไอวายมันนี่มั้งนี่วายมันดีนะชมเปิงเข้าไป เปิงเข้าไปผีเสื้อจับแล้วจะได้ใช้หรือเปล่าจะได้ใช้หรือเปล่าไม่ได้ใช้ฮะ นี่เต็มเต็ม นี่เต็มเต็ม ว่าไงโอ้โหไปไม่สุดนะ มี เนี่ยครับ scatter ถ้ามาตัวเดียวก็ถือว่าไร้ประโยชน์แล้วก็มาขัดขวางรายจ่ายด้วยโอ้โหกูเลยจะเชื่อนะ แน่ ไล่ตัวหนึ่งก็ไม่รู้อ้าวหลุนสองฮะหลุนสองเลยไปแล้วฮะโอ้ยก็คือก็เลยพี่น้อง <laughs> ซัมบอลุนฮะ พาบเข้าไป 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 พาบเข้าไปโอ้ยตาย โอ้ยตาย โอ้ยตายพี่น้องไหลแล้วบัดนี้ <laughs> ใจเฮ้ย อย่าไหลแบบนั้นใจไม่ดีเลยรู้ไหม อุตส่าห์เป็นผีเสื้อแล้วก็ยังไม่ได้ไปเกาะอีก เอ๊บ สวยๆ จ่ายมันไม่จ่ายนะ อ่ะ scatter สองตัวละโอ้มันก็ไม่ไหลไปต่อเนาะ ลุ้นยากจริงๆนะท่านผู้ชมลุ้น scatter มันเนี่ย เนาะ จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหเริ่มเงียบแล้วเอ้ยมาลุ้นตั้งแต่แถวสามมาดิ ต้องเข้าแล้ววะ ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วโอ้ยตายพี่น้อง โอ้ยเลยไปแหละโอ้ตายตายตาย มันจะเลยไปไหนเนี่ย สายได้ลุ้นชิบหายไปแบบเร็วๆเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวจะเสือเนี่ย ดูทรงแล้วถ้าจะเบ็ดเดียวไม่ได้ขยับเอาท่านผู้ชม ดูทรงแล้ว ไม่อะไรนะตอนนี้โอ้โหกูจะรอดป่ะเนี่ยโอ้ตายพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ก็จากหลัก ร้อยก็ลงไปที่หลักสิบแล้วท่านผู้ชมโอ้ตายกูไม่รอดแท้ๆ ขอใจช่วยด้วยครับโอ้ตายพี่น้อง โอ้โห ตาย โอ้ตาย โอ้โหยังฟูขึ้นมา50โอ้บนารอดคือเก่าละผมมันซ้อแล้ว โอ้ยใกล้จะหมดแล้วท่านผู้ชม30 บาทสุดท้ายโป้งเข้าไป โป้งเข้าไป โป้งเข้าไป เอาวายยังมา วายยังมาอยู่วายยังมาอยู่ โป้งเข้าไป อ้าวคูณ15แล้วโป้งเข้าไปโอ้ย ว้าวคูณ20ฮะ โป้งเข้าไปโอ้ย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เกือบตายพี่น้องเลย นี่30 บาทสุดท้ายเก็บควิดแล้วพี่น้องโอ้ก็ฟูกลับขึ้นมา377นะท่านผู้ชมนะโอ้ ได้เรื่องได้เรื่อง คูณ20กลับมาที่400นะท่านผู้ชมนะ ว่าจังใดดีพี่น้อง ก็ขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่าผมเอาทุนมา300กว่าแล้วนะ ตอนนี้ก็400ก็กำไรนิดเดียวเอง แต่นี่นิดหน่อยคือกำไรนะท่านผู้ชมนะ ก็น่าจะแนะนำให้ท่านผู้ชมพอแหละนะเหมือนเดิม แต่แค่มีกำไรติดมือ นี่ฮะป่งไปอ้าวยังไหลฮะ ป่งเข้าไป ยังไหลฮะโอ้ยคูณ10ได้ใช้เฉยฮะ ป่งเข้าไปโอ้ย อะไรฮะโอ้129ฮะโอ้ถือว่าดีเลขสวย สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ บางทีก็ ถึง500ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะแต่ ดูทรงละนี่ฮะ จะได้พอเลยหรือเปล่าจะได้พอเลยหรือเปล่าโป่งไป โอ้โหคูณ15กูเย็ดกก <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะยังไปต่อ นี่ฮะยังไปต่อ คุณยังได้ไปต่อฮะโอ้โหนี่ ยังได้ไปต่อ ว่าไง ว่าไงล่ะอ้าวอ้าวไหลยาวๆไหลยาวๆฮะคูณ15ได้ใช้เอ้ย เอาดิเอาคูณ15ก็อีก เอาดิคูณ15ก็อีก จังหวะนี้ฮะโอ้ยใครไม่พอก็ สมควรไปเล่นเองนะท่านผู้ชมนะ <laughs> นี่เราก็มีกำไรเฉยนะท่านผู้ชมนะนึกว่าจะขาดทุนซะแล้ววันนี้โอ้ยตายพี่น้องกำไร นี่ก็ได้มา372อ่ะโอ้ย แล้วผมขอตัดเศษก่อนกำไรก็500นะท่านผู้ชมนะ ได้เรื่องเนี่ยกำไร500ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาเล่นให้นะอ่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ